เอาล่ะกูเกิดมาที่ไหนแล้วเนี่ย What the กูเกิดมาไบโอมนี้ กูเกิดไปไบโอมนี้โอ้กบเมื่อกี้กบ กบ โอ้กบ ไม่เคยเกิดไบโอมนี้นะ นานทีเกิด ไม่ดิไม่เคยเกิดเลยซ้ำแต่ไบโอมปกติไบโอมหิมะ ไบโอมปกติทั่วไปอะทำไมเขาเกิดไบโอมรู้เนี่ยเขาเรียกไบโอมอะไรวะ What What the What โอเค ว่าจะจนกว่านี้ บ้า แกะ มึงเตรียมตัวไว้เถอะแกะมึงโดนกูแน่ รอเถอะแกะ มึงโดนกูแน่เอ้ย เอ้ยกูไม่โดนอีก ขนแกะขนแกะขนแกะ เออเออเออโทรศัพท์กูเลื่อนโทรศัพท์กูเลื่อน อ่ะไก่ไก่แทนก็ได้ โทรศัพท์กูรวนเชี่ย กูจะไม่ถ่ายคือโทรศัพท์กูรวนนี่แหละโอ้ย กูฆ่ามือแทนได้ไหม ให้หายเลย ถือว่าดี ก็ทำกันเหมือนกันใช่ไหม ทำออกมาเหมือนกันชิบหาย ต้นไม้มันไม่เกิดในน้ำอะ โอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียงดังชิบหาย แล้วเปลี่ยนเสียงเกมยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เออช่างเถอะ กูเปิดเสียงทีหลังก็ได้อะ ก็เป็นเสียงภาคทีหลังกันโอ้ยเสียงโคตรดัง อืม ดังชิบหายเลย เสียงโคตรดังเหี้ย โอ้ กันกันกันครับ แต่กูพูดหายไปไหนวะ <coughs> โอ้นี่ไง ทำไมเสียงเปลี่ยนตลอดเลย โอเค วันนี้น่าจะถึงเตียงนอนเร็วหน่อย หาขุดไม้ดีกว่า เชี่ยวะเนี่ย โอ้ อย่าห้า อย่าฮูอย่าห้า เสียงกูไปหมดละ เสียงไปหมดเลยเนี่ย ส่งเสียงกูไปหมดแล้ว ขออภัยสำหรับความหยาบเลยครับ ต้นไม้ดีๆมันมีสักต้นไหมนะ โอ้ย แค่สกิลตังมาไปดีกว่า อาหารนี่ไม่ค่อยมี อาหารนี่ไม่ค่อยมีเหรอ เสียงหาย โอ้แกะแกะแกะ อะไรอีกแล้วเนี่ย วู้ ต้นไม้เกิดในน้ำโอ้ย กูเห็นอะไรแปลกๆ โทรศัพท์รวนอีกโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์รวน หยุดหยุดโทรศัพท์รัวเลย โทรศัพท์รวนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ โอ้ย โอ้ย เป็นเหตุผลที่กูไม่ค่อยชอบเล่นไม่ชอบ ไม่ชอบ